ตัวเนี้ยเป็นกล้อง Tapo C สองสี่หก D เป็นกล้องเลนส์คู่นะครับ ได้ทั้งภายนอกภายใน ความชัด สาม ล้านทั้ง สอง เลนส์นะครับ เลนส์ละ สาม ล้านนะ เลนส์ล่างนะครับ เลนส์ล่างก็คือตัวนี้เวลาไปติดข้างนอกมันจะติดกับหัวแบบนี้นะ แต่ว่าไปติดในบ้านมันจะวางแบบนี้ได้นะครับ ตัวกล้องเนี่ยมีขาแถมมาให้นะครับ ถ้าใช้ขาก็สามารถไปติดตั้งด้านนอกได้นะครับ ขาจะมีจุดยึดแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าตั้งภายในก็สามารถตั้งแบบนี้ได้เลย จุดหมุนจะอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนถ้าไปติดตั้งภายนอก จะติดตั้งกับหัวแบบนี้ จุดหมุนจะอยู่ด้านล่างนะครับผม ตัวนี้ระบบติดตามดีมากนะครับ เป็นความคมชัดเลนส์ละ สาม ล้านพิกเซล ชัดทั้งวันทั้งคืนนะครับ เป็นกล้องเลนส์คู่ของค่าย Tapo นี่นะครับ รุ่นนี้เลย C สองสี่หก D นะครับผม ใครสนใจสั่งซื้อนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะฮะ ช่วงท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งภาพตัวอย่างไว้ให้ดูสักนิดหน่อยนะ เดี๋ยวลองไปดูกันว่ากล้องมันดีจริงๆ แล้วก็ความคมชัดของกล้องรุ่นนี้มันดีมากๆนะครับผม เดี๋ยวให้ดูภาพจริงกัน เดี๋ยวเรามาดูภาพตัวอย่างนะครับ บนมือถือนะ ระบบติดตามของกล้องรุ่นนี้คือดีมากๆนะครับผม นี่นะครับ ระบบติดตาม ตามแบบแทบไม่มีหลุดเลยนะฮะ แล้วก็ภาพกลางคืนใช้ได้เลยนะครับ ภาพดี สีสวยแสงสวยนะครับ เป็นสองระบบนะ เป็นทั้งอินฟราเรดแล้วก็ไฟ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้สามารถเปิดไฟ แอล อี ดี ได้นะครับผม นี่เวลาเปิดไฟก็จะเป็นภาพสีประมาณนี้เลยนะครับ ภาพดี ภาพดี กล้องใช้ดีมากนะครับ เป็นกล้องวงจรปิดที่ระบบติดตามถือว่าดีที่สุดตั้งแต่ผมเคยทำรีวิวมาเลยนะฮะ Tapo C สองสี่หก D เลนส์คู่นะครับ โอเค ใครสนใจสั่งซื้อนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะฮะ